ที่จริงถ้าเราติดกระดุมไม่ถูกนะเราให้สวมันเลือกคนที่จะมาเป็นนายกนำเสนอสสเนี่ยอาจารย์ว่าเข้าท่าไหม
ไม่เข้าท่ามันไม่มีบทบัญญัติให้ทำได้
ก็หนุนถึงยุ่งไง
ที่จริงไม่ยุ่งนะ
ยุ่งเดี๋ย
ไม่ที่จริงไม่มีอะไรยุ่งเลย
เพราะ
ก็อยู่ในกระบวนการเลือกนายกอ่ะมันก็ทุกคนก็ทำตามรัฐธรรมนูญทั้งนั้นน่ะ
อะไรที่มันยุ่งเพราะ
ไม่ยุ่งอะไรสำหรับผมไม่มีความยุ่ง
แล้วก็ตั้งไม่ได้ดิไง
เอาตั้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ทำไมอ่ะ มีปัญหา
ก็ยุ่งเดี๋ย
ไม่ยุ่งจะยุ่งอะไรอ่ะ
ตกลงมายุ่งไม่ยุ่งเนี่ย
ไม่ยุ่งแต่ถามผมมันไม่ยุ่งเลยถามนี่ผมตอบแบบ ใจแบบไม่ได้มีขุ่นมัวอะไรเลยนะ
ครับ
คือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันยุ่งเลย การไม่มีรัฐบาลเข้ามาการไม่มีรัฐบาลใหม่แต่ยังมีรัฐบาลเก่ามันก็ประเทศมันก็ไปได้อะใครบอกไปไม่ได้
ครับ
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ครับ
นั่นสิเป็นปัญหาอะไรกันนักกันหนาผมยังสงสัย
นะ
ก็เนี่ยก็เงินเดือนราชการก็ยังออก กับบริการที่ให้กับรัฐก็ยังมีเป็นปกติน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ครับ อืม อืม เขาก็ไปอยู่มันอย่างเงี้ยไปเรื่อยกัน
ไม่ ก็ไม่เป็นปัญหาอยู่ดีอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออ แล้วมัน
ไม่รู้อะไรกันผมก็ไม่เข้าใจจะเป็นจะตายอะไรกันไม่เข้าใจ
ก็นั่นน่ะสิ
บอกว่าประเทศไม่มีรัฐบาลก็มีรัฐบาลอยู่นี่ไง
เออ
รัฐมนตรีก็ทำงานอยู่ทุกคนตอนเนี้ย
อย่างว่า
นั่นสิไม่ใช่ว่าไม่มีรัฐบาลก็มีรัฐบาลนี่
แล้วมันอะไร
รัฐมนตรีก็มีทุกคนอ่ะ
มันเอาอะไรมาพูดกันนะ
ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจ
มันเดือดร้อนอะไรกันนักหนาเนี่ย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ
นั่นสิใครถ้าใครคิดว่าเดือดร้อนโทรมาคุยกับผมก็ได้ผมจะได้
เห็นอาจารย์ เนี่ยพออาจารย์พูดงี้ผมชักผมเริ่มเข้าใจบางอย่างละ
ว่า
เงินเดือนมันก็ออกนะไม่ยุ่งเลยนักหนาวันเนี้ย
งานบริษัทก็ไม่ได้ปิดอสมทผมก็ทำงานทุกวันน่ะ
ถ้า เออ
ไม่เห็นมีอะไรเลยผมไปตลาดก็ยังมีซื้อหาอาหารกินได้ไฟก็ไม่ดับ มีน้ำท่วมนิดหน่อยตอนฝนตกเมื่อวันเสาร์วันศุกร์ที่ผ่านมาแค่นั้นเอง
เออ อืม
แล้วน้ำก็ลงแล้วอ่ะผู้ว่ากทมเขาก็มาดูดน้ำลงไปหมดแล้ว
ครับ
ไองานก่อสร้างไอ้รถไฟฟ้าที่กำลังทำอยู่มันก็ทำมันไปเรื่อยๆมันจะเสร็จอยู่แล้ว
อืม
อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
GDP โตแค่3ไม่ถึง 3% ก็ไม่จะเป็นไร
3% ก็ยังดีไม่ติดลบอ่ะบางประเทศติดลบอ่ะเงินเฟ้อต่ำจะตายประเทศเงินเฟ้ออย่างอังกฤษเงินเฟ้อจนคนบ่นโอกแล้วนี่แม้มันเราไม่เห็นมันไม่เงินก็ไม่เฟ้อ
เออ ครับ
ใช่ไหมไม่เห็นมีแบบ
แล้วมาโวยวายอะไรกันวะเนี่ย
ผมไม่รู้นะว่าเขาคงไม่ได้โวยวายแต่เขาอาจจะปริวิตกอะไรกันแต่ต้องถามว่ามันปริวิตกอะไร
ครับ อืม
บอกถ้าเกิดประเทศไทยเป็นอย่างนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาผมก็แปลกใจมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวมาเพราะอะไรวะ
ครับ
ส่งออกไม่ได้อะไรวะส่งออกไม่ได้ก็เห็นส่งกันโครมโครมโครม
สงสัยกันนักก็โทรมาหาอาจารย์วีระ
ผมอยากรู้อะว่าทำไมคนถึงบอกว่าเฮ้ยมันจะอยู่ไม่ได้เพราะอะไรอยากรู้อะผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรช่วยอธิบายผมฟังหน่อยเถอะผมอาจจะมองไม่เห็นเหลี่ยมนั้นก็ได้นะ
เออใช่
ผมเห็นนักธุรกิจหรือใครก็พูดกันเยอะผมก็เลยสงสัยมันตรงไหนวะ
อืม
นะหรือคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยใครเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการน่ะมันไม่ไหวตรงไหนบอกมันหน่อยวะ
ครับ
ใช่ไหมงบประมาณก็ยังใช้ได้มันถึงแม้ไม่มีรัฐบาลงบประมาณใช้ไปพลางก่อนก็ใช้ได้นี่
ใช่ เออ ที่อาจารย์ในเวลาก็พูดเนี่ยผมมึงเข้าใจกันบ้างไหมเนี่ยต้องบอกเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันอะไรกันนักกันหนาหรอ
ครับ
ใช่ไหมไอ้หนุ่มกับเจ้าเฮ้ยถ้ามีพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลไม่ได้ประเทศมันจะบรรลัยวายวอดไอ้นี่บอกว่าถ้ามีสองลุงอยู่ไม่ได้ประเทศจะบรรลัยวายวอดอะไรของมันกันวะ
อืม อืม
ขอบพระคุณ
พูดอะไรกัน
นะโอเคนะโอเคนะ
นะ อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์อย่าลืม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพอแล้วพีคแล้วพอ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 แล้วขอบพระคุณขอบพระคุณ
เนี่ยทิ้งกูมึงตายนะอาจารย์ โอเค โอเค
ครับสวัสดีครับ
หย่อนระเบิดไปลูกนะ